น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บ
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้พบกับเราช่อง
น้ำตาล
ปี
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
อ้าว วันนี้เราจะมา
มาทำไมให้อายบ้านนานวลเนาะ
เล่นนวลน้อง
อุ้ยไม่เล่นเอาเร็วเอา
วันนี้จะมาดู react
ใช่วันนี้ เราจะมาพูดอะไรซ้ำๆซ้ำซากเนี่ยเราอะวันนี้เราจะมาดู react ตลกกันนะคะ ให้ทุกคนอะมาดู react เราว่าเราดูตลกอะ จะเป็นยังไง
แล้วเป็นยังไง
แล้วมีข้อ เขาเรียกว่าอะไรอะ
เอางั้นคือเป็นบทลงโทษแล้วกัน
ใช่เป็นบทลงโทษ
เออ
ถ้าสมมติใครขำก็จะมี นี่เลยนี่เลยนี่เลย มะนาว
ซีกใหญ่ๆไหม
นะจ๊ะ ขำติดหนึ่งกินปิดหนึ่ง
อ่า
โอเค
ขำมากกินมาก
ใช่
อ๋อแล้วเกิดแบบ
โอเค
<laughs> อย่างเงี้ย
ก็กินอะแค่
อ๋อ
<laughs> ก็เลยต้องกิน
ไม่ได้
ใช่ต้องกิน
<laughs> อ่า
ค่ะงั้นเราไปดูคลิปแรกกัน มาจ้าเรามาดูคลิปแรกกันจ้า แกล้งปีแกล้งปี
เนี่ยงง
อะไรอะ
อุ้ยอันนี้น่าเล่นว่ะ
เอา
ทำไมมันไม่แรงเลย
จริง มันเป็นผู้หญิงสองคน นี่
อุ้ย
อันนี้เจ็บอันนี้ไม่ขำไม่ขำ
เดี๋ยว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 
ขำเสียงแต่ขำ ไม่ได้ขำอะไรขำเสียงขำคนในคลิปอะ
นี่ ก็คือพี่น้ำเขาได้ทำการขำไปแล้วนะเราไม่รู้เหมือนกันว่าขำอะไรคือแบบไม่มีอะไรขำเลยแต่ว่าก็คือ
คือมันขำเสียงหัวเราะเขา
เมื่อกี้ขำมากขำน้อยนะ
ขำ
เอาแบบปานกลางปานกลางไปค่ะ นี่แล้วกัน เนี่ย
เอาไปยำไหมยำไหม
มันกินได้ มันกินได้ไอ้น้ำมันกินไอ้น้ำมันกิน อะไรนะ
เปรี้ยว
มะนาวได้
จริงไปดูคลิปต่อไปดูต่อ So pretty.
อยากเลี้ยงว่าทำไมตัวมันใหญ่จังเลยวะ
อืมเจ็บ
Two, three, go.
ไม่เห็นแล้วอยากไปทะเลจัง
อืม ไม่อยากเล่นอ่ะ ไม่ขำ
Uh-oh, this is good.
อันเนี้ยมันน่าเล่นนะมึง
อืมเขาเรียกว่าอะไร
ไอ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
เออ
อ๋อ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 
อันนี้เจ็บ
อืมเจ็บ
เดี๋ยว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  มันขำอะไรของมันวะ
อุ้ยขำว่าเสียงหัวเราะอ่อนอ่ะ
เมื่อกี้ขำมากขำน้อยนะ
นิดเดียว
อันนี้เดียวเหรอเอาซีกเดียวไปแล้วกันนะ
มึงไม่ขำปะนิสัยไม่ดีปะ
อืมไม่ขำก็คือคนนิสัยไม่ดีนะคะทุกคน
กินได้
ไอ้น้ำมันกินได้
อืมเคยเล่นเคยเล่น
เว้ยแต่เนี่ยกูไม่กล้าเล่นเว้ยไอเวลาไปทะเลอะไม่กล้าเล่น
เขาเรียกว่าอะไรสปีดโบ๊ท อืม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 เอา ง่วงอีกเพื่อนกู
อันนี้คือแอบแม่มาเล่นปะเนี่ย
หอม
เฮียจริงๆเพื่อนกูอะ ขึ้นชื่อเรื่องลือด้านการตด
จริง อุ้ยเจ็บ ว้าว เรือความ โดนคู่ กูรู้ว่ามึงเป็นแบบกูอะมา
แป๊บนึงให้กูขับก็คือ
คนละซี่
แล้วมันมีเสียงขังไหมแล้วมันก็แล้วมันหันหน้ามาแล้วมึงดู
ฟันแบบ เออเหนื่อย
เออ
อืม
โอ้ย
เหลืออีก
กลางที
มาต่อไป รถมันแรงรถมันแรง
อืมมีเจ็บนะมึง
อืม อ๋อ
เฮ้ยนี่สมัยตอนเรียนพละ
อืมอืมเคยเล่นเอ้าเอ้าแตกหมดกู เขาเรียกว่าหกกบเหรอ
หกสูง
อืม อุ้ย ขำอีกมึงเดี๋ยวเถอะ
Go, good, go, go now! Billy, go! Here it comes.
เอ้า
อุ้ย
เจ็บ
Dude, someone's gonna.
It's gonna get weaker and weaker and then bang.
ไอ้น้ำนี่มึงในอนาคตเปล่า
เออ อุ้ยสงสารน้อง เจ็บเจ็บ
Oh, I feel so messed up.
นี่คืออะไรอ่ะ
I even did this in slow mo.
อู้
อุ้ยมีหักได้นะ มีหักได้จริง
Sarah! You're overthinking it. 3, 2, 1.
ๆมา โอ้ย
อันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ
เจ็บเจ็บ อุ้ยโคตรเก่งอ่ะ โคตรเก่งจริง โอ้ย ขำแห้งเหรอ
ความแหง อันนี้เจ็บ
อืมเจ็บมีแดนเจ็บเจ็บอ่ะ
Ryan! Oh my god! Oh my god, are you okay?
อุ้ย แขนหักได้นะ
อันนี้ลงผิดท่าก็หักเลย
อืม
อุ้ย อันนี้คือกูมึงเล่นกัน
ใช่กู <laughs> อยากเล่นมาก
นี่ไงอากาศบ้านเรากำลังเล่นได้เลยเนี่ย
จริง อุ้ย
อุ้ย
เจ็บ เสียดายถ้ากล้องเป็นอะไรนะ พี่เลนพี่เลน ไม่ขำนะ แต่มันมีแต่เรื่องเจ็บๆอะ เนาะ อุ้ยกล้องแตก เจ็บจริง
กูร้องไห้ไปแล้ว
อือหือ
Hey, hit that wheel like.
โอ้ย ขำไหมเดี๋ยวเรา
มันเป็นคลิปแบบมันเจ็บอะ
ที่แบบเจ็บอะมันไม่ได้ขำอะทุกคน
แต่ก็ขำอยู่คลิปเดียวนะ
ใช่คลิปนั้นคือหัวเราะแล้วเห็นฟันแล้วหันมาว้าว
อันนั้นนะขำจริงแต่ว่าในมันเป็นแบบมันเจ็บอะมัน
ของจริงๆใช่มันเจ็บอะมัน
ไม่ขำอะ
เนาะ
ดูแล้วอยากร้องไห้เจ็บแบบ
ใช่ รู้สึกว่าเจ็บแทนมากเลยจริงๆก็นั่นแหละเนาะมันคลิปมันไม่ค่อยตลกสักเท่าไหร่เนาะ
มันเจ็บอะ
มันเป็นแบบ มันเจ็บมากกว่า ก็นั่นแหละถ้าชอบก็
ไปไร
กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจ ให้
ช่อง
เรา
น้ำตาลปี๊บของเราด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วก็นั่นแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจบๆจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย